สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Nabu อีกเช่นเคยนะครับผมอ่าเสียงจะแหบๆนิดนึงนะครับผมอืม <coughs> ก็วันนี้เราจะมา กลับมาพิสูจน์เอ่อ บั๊ก ครั้งที่แล้วนะครับผมว่ามัน ยังทำได้อยู่หรือไม่หรือว่ามัน จะได้แค่ช่วงที่ผม อัพไปถึง กบสองร้อยกว่าๆนะครับผมอ่า วันนี้ก็เลยสลับร่างมาเพื่อท่านผู้ชมเลยโดยเฉพาะ นี่เลย นะครับผม ก็เราจะมาแลกตัวจุติก่อน แล้วก็จะมายัดกบเพิ่มอีกสองตัว อันนี้ผมทำเพื่อท่านผู้ชมเลยนะ เสียทรัพยากรไป นิดหน่อยไม่เป็นไร อ่าโอเค เราจะ แลกคนสองแล้วก็งูสามนะครับผม คนสอง งูสาม แล้วตัวของนางเงือกเรายังยัดกบได้เรายังมีอยู่ ก็ โอเคเดี๋ยว อัพอัพไปทีละตัว สี่โอเค ชวิง แล้วก็ มาที่นางเงือกอัพยัดกบไปสองนะครับผม ชวิง เรียบร้อย แล้วก็ตัวของงู แต่ผมคิดว่า ส่วนตัวนะฮะคิดว่า มันน่าจะหายบั๊กแล้ว ไม่ก็ทำได้แค่ตอน ที่ ผมอัพไปสองร้อยกว่านะครับผม โอเคอ้าว ขาดเงินว่ะ เอ่อ เดี๋ยวผมไป เอาเงินแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวกลับมา อ่ะโอเคแล้วก็เงินพอแล้วล่ะ ก็ไปสลับกันเลย หนึ่งปึ๊บปั๊บ แปลงร่างเห็นชินรอบที่สองนะฮะ แล้วก็ ผมคิดว่าไม่ได้ว่ะ มาลองดูกัน เออไม่ได้ว่ะ น่าจะเป็นแค่ ตอนที่เราอัพ ไป สองร้อยกว่าๆแล้วนะครับผมถึงจะทำได้ แต่ก็นะ ก็อยากทำแยกคลิปไปอีกนะครับผมแต่ว่า ผมเนี่ยไม่มีทรัพยากรหรือว่าเงินเพียงพอที่จะ ทำอย่างนั้นนะครับผม หรือถ้าทำเนี่ยก็อาจจะรอ ถ้ารอก็ น่าจะแก้บั๊กแล้วนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แหละต่อมาแล้วก็จะมาปั้น ตัว ลับกันนะครับผมนั่นก็คือ คืออะไร คืออะไรท่านผู้ชมสงสัย คือตัวอะไร โคนี่นะฮะ โหนี่ โอ้โห ถามว่ามันแบกได้ไหม ก็ไม่ถึงขั้นนั้นครับผม แต่ว่าผมอยากเอามาใช้งานไปไปพังๆก่อนนะครับผม เพราะว่ายังไม่มีแสงมืดเข้ามาด้วย แล้วก็ เออเดือนหน้าก็ไม่ใช่โคลโบนะ ก็จะเป็นแสงมืดตัวใหม่ เลยคิดว่าหาตัวมาใช้พังๆก่อนนะครับผม อ่า โอเค เอาตัวยัดไปก่อนแล้วกัน อันนี้ เออไม่ใช้แล้วกัน โอเค แล้วก็ตัวติ๋มอีกตัวหนึ่ง อ่า นี่เลย เอ่อ โอเค เอาไม่พอ บอสไป เรียบร้อย ไม่รู้ว่าวัสดุมีพอหรือยังนะ เออ ยังฮะ ก็มาผลิตวัตถุดิบเพิ่มนะครับ นี่เลย โอเค ก็วันนี้มาพิสูจน์ให้ทุกคนดู แล้วก็คิดว่าทฤษฎีผมเนี่ย อาจจะยังไม่ถูกต้องนะครับผม หรืออาจจะแก้บั๊กไปแล้วก็ได้ อันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ